สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการทิศทางประเทศไทยและดิฉันอรวรรณกลิ่มวิรัตกุลค่ะวันนี้เป็นวันเปิดทำการเดือนแรกของสัปดาห์การทำงานส่งท้ายก่อนหยุดยาวสงกรานต์นะคะหลายๆคนวางแผนถึงการไปท่องเที่ยวสงกรานต์ไปสนุกสนานกับวัฒนธรรมประเพณีไทยแต่หลายๆคนนั้นก็อดที่จะนึกเป็นห่วงไม่ได้ว่าพอเที่ยวสงกรานต์เสร็จ กลับมาสู่ภูมิลำเนากันแล้วเนี่ยทิศทางของบ้านเมืองของเราจะเป็นอย่างไรนะคะเพราะว่าเมื่อจับความจากการชุมนุมใหญ่ของทางกปปสเองก็ดีนะคะในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมารวมทั้งนปชด้วยซึ่งก็ได้ถือว่าเข้ามาในเขตพื้นที่ของกรุงเทพมหานครแล้วแม้จะเป็นชานเมืองก็ตามนะคะการเผชิญหน้าของทั้งสองฝ่ายไม่มีค่ะแต่สิ่งหนึ่งที่จะมีขึ้นต่อไปนั้นก็คือการจะมาเผชิญหน้ากันด้วยกำลังคนของทั้งสองฝ่ายโดยมีเดิมพันสำคัญอยู่ที่การตัดสินคดีความอันเกี่ยวเนื่องกับสถานะของรักษาการนายกรัฐมนตรีคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะคะเพราะว่าทางกปปสเองก็บอกว่าถ้าวันใดมีคำตัดสินคดีของคุณยิ่งลักษณ์และทำให้รักษาการนายกรัฐมนตรีนั้นต้องพ้นจากสภาพการเป็นรัฐมนตรีเมื่อไหร่วันนั้นก็เปรียบเสมือนการได้สัญญาณโดยไม่ต้องเป่านกหวีดนะคะที่มวลชนที่มารวมตัวกันนั้นจะได้นำไปสู่เส้นทางการมีอำนาจรัฐหรือว่ารัฐาธิปัตย์นั่นเองค่ะขณะเดียวกันนะคะทางแกนนำนปชโดยเฉพาะอย่างยิ่งประธานคนใหม่คุณจตุพรพรหมพันธ์ก็บอกว่าถ้าวันนั้นมาถึงนะคะวันที่ศาลหรือว่าองค์กรอิสระใดก็ตามตัดสินคดีของนายกรัฐมนตรีและทำให้คุณยิ่งลักษณ์นั้นต้องพ้นจากสถานะการเป็นรัฐมนตรีไปวันนั้นก็จะถือว่าเป็นการ ลุกฮือขึ้นมาของภาคประชาชนในมวลในในส่วนของนปชด้วยเช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสถานการณ์นี้ก็คงจะอีกไม่นานแล้วล่ะค่ะหลายๆคนก็ดูห้วงเวลาแล้วก็น่าจะอยู่ในราวๆหลังวันหยุดเทศกาลสงกรานต์นะคะคำที่พูดถึงกันมากในช่วงวันสองวันนี้และโดยเฉพาะอย่างยิ่งคงจะตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปก็คือคำว่ารัฐาธิปัตย์นะคะซึ่งก็มีคนที่ให้ความเห็นในเรื่องนี้เนี่ยกันมาเป็นระยะระยะแล้วแต่ว่าสถานการณ์วันนี้นะคะคำว่ารัฐาธิปัตย์นั้นก็จะนำไปสู่การดำเนินคดีนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับทางกปปสตั้งแต่คุณสุเทพและแกนนำค่ะเพราะว่าทางสอรส รวมทั้งพรรคเพื่อไทยนะคะก็มองว่าคุณสุเทพเทือกสุบรรณนั้นกำลังจะกระทำการเป็นกบฏแล้วก็มีการล้มล้างระบอบประชาธิปไตยอำนาจอธิปไตยอย่างชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะก็ให้มีการดำเนินคดีกันในขณะเดียวกันนะคะในส่วนของสวเองนะคะวันนี้ก็มีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจเกิดขึ้นค่ะการเลือกตั้งสว ที่เสร็จสิ้นลงไปเมื่อวันที่ สามสิบ มีนาคมที่ผ่านมานะคะวันนี้กกต.ก็ประกาศรับรองรอบแรกแล้วจำนวน ห้าสิบแปด คนจาก ห้าสิบแปด จังหวัดค่ะเหลือที่ยังไม่รับรองอีก สิบเก้า คนจาก สิบเก้า จังหวัดเนื่องจากมีเรื่องร้องคัดค้านเข้ามานะคะในภาวะที่สภาผู้แทนราษฎรยังไม่มีนะคะอันสืบเนื่องมาจากการรักษาการอยู่ในขณะนี้นะคะแล้วก็จะต้องรอการเลือกตั้งครั้งต่อไปหลังจากคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญกกต.เองวันนี้ก็ยังไม่สามารถที่จะประกาศได้ว่าจะจัดการเลือกตั้งรอบใหม่ชดเชยของวันที่สองกุมภาได้เมื่อไหร่นะคะเนื่องจากจะต้องมีการหารือกับ เจ็ดสิบสาม พรรคการเมืองในวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ที่จะมีบทบาทสำคัญในสภาตอนนี้ก็น่าจะเป็นบทบาทของสวนั่นเองค่ะวันนี้เราเลยจะมาสนทนากันนะคะกับวิทยากรรับเชิญนะคะในหัวข้อว่าบทบาทสวกรณีรัฐาธิปัตย์ค่ะซึ่งเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งจะได้สัมภาษณ์กับท่านกันนะคะวันนี้ขอเป็นสัมภาษณ์ทางโทรศัพท์นะคะสำหรับท่านผู้ชมนะคะก็ขอร่วมโหวตกันก่อนค่ะสำหรับความคิดเห็นที่สามารถส่งเข้ามาได้ผ่านช่องทาง เอส เอ็ม เอส สี่หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสองศูนย์สี่ นะคะวันนี้เราถามท่านผู้ชมว่าท่านสนับสนุนให้มีรัฐาธิปัตย์โดยกปปส.หรือไม่กดหนึ่งถ้าท่านสนับสนุนกดสองถ้าท่านไม่สนับสนุนนะคะผลของการโหวตครั้งนี้จะรายงานให้ทราบในช่วงท้ายรายการกันเช่นเคยค่ะแต่สำหรับผลโหวตที่เราถามกันไปเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาค่ะว่าท่านต้องการนายกคนกลางหรือไม่ไปชมผลโหวตของเมื่อวันศุกร์กันก่อนค่ะ เอาละค่ะวันนี้นะคะแขกรับเชิญของเราเนื่องจากท่านไปปฏิบัติภารกิจอยู่ที่ต่างจังหวัดนะคะแต่ว่าก็น่าสนใจเนื่องจากท่านเป็นอดีตสวนะคะที่เคยทำหน้าที่สำคัญเหมือนกันในช่วงที่บ้านเมืองของเราเคยมีวิกฤตการเมืองเกิดขึ้นในยุคของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ท่านนี้ท่านเคยเป็นอดีตประธานคณะกรรมการสมานฉันท์เพื่อการปฏิรูปการเมืองและศึกษาการแก้ไขรัฐธรรมนูญวงรอบการเมืองในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่หลายๆคนกลัวว่ามันจะรุนแรงซะยิ่งกว่าปี ห้าสาม ด้วยซ้ำไปนะคะวันนี้มาฟังความเห็นของท่านกันบ้างนะคะในฐานะของการเป็นอดีตสวเลือกตั้งด้วยค่ะวันนี้เราได้เรียนเชิญท่านอดีตสวนนทบุรีดิเรกถึงฝั่งมาให้ความเห็นมาพูดคุยมาพูดคุยกันกับทางรายการทิศทางประเทศไทยนะคะสวัสดีค่ะท่านดิเรกคะ
ครับครับสวัสดีครับ
ค่ะก่อนอื่นคงจะต้องสอบถามความเห็นของท่านก่อนนะคะเพราะว่าตอนนี้เวลามีการพูดถึงคำว่ารัฐาธิปัตย์เนี่ยค่ะแล้วก็มีการหมายตาไปที่บทบาทของสวเพราะว่าเหลือเป็นเพียงผู้ที่ทำหน้าที่อยู่ในรัฐสภาของเราตอนนี้เพียงสภาเดียวท่านมองบทบาทของสวตอนนี้ว่ามันจะมีความเข้มข้นและสำคัญอย่างไรบ้างกับการเมืองในรอบนี้คะ
ครับพูดถึงบทบาทของสวในช่วงที่เรา ว่างเว้นจากสภาที่ยังไม่มีสสเนี่ยแล้วก็ถือว่าสวก็มีอำนาจที่จะดำเนินการได้ในหลายๆประเด็น โดยเฉพาะเนี่ย เราสวมีอำนาจตามมาตราหนึ่งร้อยยี่สิบแปดกับมาตราหนึ่งร้อยสามสิบสองคือสามารถที่จะเปิดประชุมได้ในกรณีสำคัญสำคัญเนี่ย
ค่ะ
สามเรื่องนะครับสามเรื่องตามมาตราหนึ่งร้อยสามสิบสองเนี่ยเรื่องแรกคือเรื่องของการเห็นชอบแต่งตั้งผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ เรื่องที่สองก็คือเรื่องของเห็นชอบแต่งตั้งองค์กรอิสระ และก็เรื่องที่สามก็คือ
ค่ะ
ถอดถอนนักการเมืองนะครับ
ค่ะ
อย่างกรณีที่กำลังเป็นข่าวกันอื้อฉาวอยู่เนี่ยนะครับคือตัวท่านนิคมหรือท่านนายกอะไรต่างๆที่มีการวิพากษ์วิจารณ์กันเนี่ย
ค่ะ
อำนาจอันนี้ก็ยังเป็นอำนาจของสวอยู่นะครับโดยเฉพาะสวที่พวกผมเองยังรักษาการอยู่นะฮะ
ค่ะ
ยังยังรักษาการอยู่จนกว่าสวใหม่เขาจะเข้า รายงานตัวครบ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ครับ
ในระหว่างนี้เนี่ยที่หลายๆคนกำลังสงสัยนะคะกับสิ่งที่จะมีการ เป็นตัวเร่งปฏิกิริยาทางการเมืองใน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 อนาคตอันใกล้นี้นะคะก็คงต้องบอกว่าสืบเนื่องมาจากทางสวสรรหาจำนวนหนึ่งนะคะที่คุณไพบูลย์นิติตะวันเป็นแกนนำแล้วก็มีการนำรายชื่อของสวสรรหาประมาณยี่สิบแปดคนเนี่ยค่ะไปร้องศาลรัฐธรรมนูญและศาลท่านก็มีมติรับวินิจฉัยด้วยนะคะเกี่ยวกับเรื่องของ กรณีการแต่งตั้งโยกย้าย คุณถวิลเปลี่ยนศรีนะคะจากตำแหน่งเลขาธิการสมชเนี่ยค่ะโดยในคำร้องของศาลรัฐธรรมนูญค่ะต้องเรียนถามคุณท่านดิเรกด้วยนะคะเพราะว่าในคำร้องที่คุณไพบูลย์นิติตะวันส่งไปให้ศาลเนี่ยได้มีการพูดถึงขั้นตอนที่จะขอให้ศาลรัฐธรรมนูญได้วินิจฉัยด้วยว่าถ้าเกิดท่านนายกถูกชี้ว่ากระทำผิดนะคะตามมาตราสองร้อยหกสิบแปดจริงมีผลให้ความเป็นนายกสิ้นสุดลงเฉพาะตัว แล้วก็จะทำให้คณะรัฐมนตรีทั้งคณะต้องพ้นจากตำแหน่งตามไปด้วยเนี่ยแต่ในสิ่งที่ท่านไพบูลย์ถามไปเนี่ยบอกว่าจะต้องมีการแต่งตั้งนายกคนใหม่ด้วยโดยอ้างอิงจากรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองและหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามถามเป็นความรู้แล้วก็มุมมองของท่านดิเรกหน่อยละค่ะว่าสวที่ท่านรักษาการกันอยู่นี้รวมทั้งตัวท่านด้วยนะคะจนกว่าจะครบจำนวน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เปิดประชุมได้เนี่ย จะมีอำนาจหน้าที่ได้ถึงขั้นการสรรหาและแต่งตั้งนายกคนใหม่ได้ด้วยหรือเปล่าคะ
ถ้าดูจากรัฐธรรมนูญนะครับถ้าดูกฎหมายให้ชัดเจนเนี่ยนะครับสวเนี่ยไม่มีอำนาจอะไรเลยนะครับที่จะไปเสนอแต่งตั้งนายกรัฐมนตรี นะครับแล้วที่เราพูดกันในเรื่องมาตราเจ็ดเนี่ย ชัดเจนนะฮะไม่มีมาตราเจ็ดไม่ได้เปิดช่องให้กับเสนอให้ให้มีนายก พระราชทานอย่างนี้ได้เลย
ค่ะ
ชัดเจนไม่มีไม่มีไม่มีทางเลยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็อำนาจหน้าที่ของอำนาจหน้าที่ของสวเนี่ยถ้าเราเปิดวิสามัญตามมาตรา ร้อยหนึ่งสามสองเนี่ยนะครับ มันก็มีอำนาจอยู่สามอย่างที่ผมได้อธิบายแต่เบื้องต้นเพราะนั้นไม่มีอำนาจที่จะไปเสนอนายกรัฐมนตรี ไม่มีทางเลยปิดประตูนะถ้าเราพิจารณาจากรัฐธรรมนูญฉบับห้าสิบที่เขียนอยู่ในมือเนี่ยนะครับไม่มีทางที่จะเป็นอย่างนั้นไปได้เลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ในในในความ พยายามของอีกด้านหนึ่งนะคะก็บอกว่ามันก็อาจจะใช้ได้เหมือนกันนะคะเนื่องจากว่าแม้จะไม่เคยมีการปฏิบัติมาก่อนเนี่ยแต่ด้วยภาวะการที่อาจจะเกิดสุญญากาศทางการเมืองเกิดขึ้นเนี่ยในความเกิดสุญญากาศทางการเมืองเกิดขึ้นเนี่ยในความเห็นของท่านดิเรกเองเนี่ยมองว่านะคะสวเองก็จะสามารถมีช่องทางไหนบ้างล่ะคะถ้าเกิดจะมีความพยายามทำกันอย่างนั้นจริงๆเพราะอย่างน้อยเนี่ยก็มีการบอกว่า ตัวของท่านรองประธานวุฒิสภาเนี่ยนะคะก็จะสามารถทำหน้าที่ในระหว่างที่ยังไม่มีประธานสภาผู้แทนราษฎรหรือว่าประธานรัฐสภาอยู่ได้ด้วยเนี่ยค่ะ
ท่านรองประธานเนี่ยสามารถปฏิบัติหน้าที่ได้นะฮะแต่ท่านรองประธานก็ไม่มีอำนาจที่จะเสนอนายก
ค่ะ
ตามมาตราเจ็ดได้เลยนะฮะผมยังยืนยันว่าเป็นอย่างนั้นคืออย่างนี้นะฮะพวกเราเนี่ยตีความตามรัฐธรรมนูญตีความตามกฎหมายกันเนี่ย
ค่ะ
เข้าข้างตัวเองกันเป็นหลักไปหมดอยากจะกราบเรียนตรงๆว่าเวลานี้ประเทศไทยมีศรีธนญชัยเต็มไปหมด เพราะนั้นพอมันเป็นอย่างนี้บ้านเมืองมันถึงมีปัญหาอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
ผมอยากจะกราบเรียนว่า จริงๆแล้วเนี่ยโอกาสที่มันจะจะว่างเว้นถึงขนาดอย่างนั้นเนี่ยไม่มีเมื่อนายกถูกถูกคดีสมมติว่าศาลรัฐธรรมนูญชี้ว่านายกผิด นะฮะคนอื่นที่เขาเป็นรองนายกก็ทำหน้าที่
ค่ะ
รักษาการแทนนายกไปคณะรัฐมนตรีก็ยังอยู่เหมือนเดิมไม่มีอะไรที่มันจะออกนอกกรอบนี้ไปได้เลย
ค่ะ ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยกระบวนการปกครองในระบอบประชาธิปไตยมันมีกฎหมายเป็นหลักอยู่อย่างที่ผมพูดน่ะเราตีกฎกฎหมายทุกวันนี้มันเละเทะไปหมดแล้วของการปกครองระบอบประชาธิปไตยทั้งสามแท่งเนี่ยมันก้าวก่ายกันหมด
ค่ะ
นิติบัญญัติบริหารตุลาการจริงๆสามฝ่ายนี่มันต้องเป็นหลักปักไว้ให้แน่นและไม่ก้าวก่ายซึ่งกันและกันทำหน้าที่ตามกฎหมายอย่างชัดเจนเวลานี้มันเละเทะไปหมดแล้ว
ค่ะ
อำนาจตามกฎหมายอย่างชัดเจนเวลานี้มันเละเทะไปหมดแล้ว
ค่ะ
อำนาจโยกย้ายคุณถวิลเนี่ยจริงๆก็เป็นอำนาจของฝ่ายบริหาร นะครับ ฝ่ายบริหารเขามีอำนาจที่จะโยกย้ายถ้าเราย้อนกลับไปดูรัฐบาลหลายๆรัฐบาลย้อนหลังมาเนี่ยนะครับการโยกย้ายลักษณะนี้มีมาโดยตลอด นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย มันเป็นอำนาจของฝ่ายบริหารเขาที่เขาจะต้องทำและดำเนินการเพื่อจัดรูปแบบของ ของการบริหารให้เป็นไปตามที่เขาได้วางนโยบายไว้
ค่ะ
เพราะนั้นมันเป็นอำนาจเขาชัดเจนอย่างเงี้ยนะครับก็มามีปัญหาถูกร้องถูกฟ้องกันมาจนกระทั่ง
ค่ะ
ฟ้องไปศาลรัฐธรรมนูญให้ศาลรัฐธรรมนูญเอาความผิดกับนายกนะผมว่า มันมัน มันไม่เป็นไปตามตัวบทกฎหมายที่เรากำหนดไว้
ค่ะ
นะครับ
ค่ะแต่
เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะถูกท้วงบ้างอย่างกรณีโยกย้ายอย่างเก่งศาลปกครองก็สั่งให้ย้ายคืนก็จบแล้ว
ค่ะ ค่ะ
มันก็ไม่เห็นมีความผิดอะไรเลยครับ
อืม
เพราะนั้นเนี่ยไอ้สามแท่งของเราเนี่ยนิติบัญญัติบริหารตุลาการเนี่ยเวลานี้มันมันล้มเหลวหมดแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ล้มเหลวหมดเพราะว่าก้าวก่ายอำนาจซึ่งกันและกัน
คือ
นะครับ ถ้าเราดูรัฐธรรมนูญมาตราสาม
ค่ะ
นะฮะอำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทย พระมหากษัตริย์ทรงใช้อำนาจนั้นทางรัฐสภา ทางคณะรัฐมนตรีและทางศาลหมายความว่าทั้งสามแท่งเนี่ยใช้อำนาจของพระมหากษัตริย์ทั้งสิ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อ แต่ละแท่งที่เขาได้ทำหน้าที่ของเขาไปเนี่ยเขาก็ทำหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญตามอำนาจหน้าที่ที่พระมหากษัตริย์ทรงใช้
ค่ะ
เวลานี้เนี่ย สามแท่งเนี่ยแต่ละแท่งที่เขาได้ทำหน้าที่ของเขาไปเนี่ยเขาก็ทำหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญตามอำนาจหน้าที่ที่พระมหากษัตริย์ทรงใช้
ค่ะ
เวลานี้เนี่ย สามแท่งเนี่ย อำนาจทั้งหลายทั้งปวงและที่สำคัญที่สุดก็คือจะต้องทำรัฐธรรมนูญ นะฮะให้เกิดความชัดเจนขึ้นไม่ใช่ตีความกันไปอย่างนี้จนกระทั่งผมพูดว่าศรีธนญชัยเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมดแล้ว
ค่ะ
มันไม่มีทางที่จะกู้บ้านเมืองให้กลับคืนมาได้เลยถ้าเราไม่ยึดหลักของกฎหมายด้วยด้วยความเที่ยงธรรมเที่ยงตรงนะครับและตีความกันตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด
ค่ะ
ไม่ใช่ตีเอาประโยชน์เข้าฝ่ายนั้นเอาประโยชน์เข้าฝ่ายนี้และนี่แหละคือที่มาที่มันจะทำให้เป็นตัวเร่งเป็นตัวเติมเชื้อให้เกิดปัญหา
ค่ะ
ความเดือดร้อนเกิดปัญหาที่จะนำมาสู่สงครามประชาชนขึ้นมาได้
ค่ะ ท่านดิเรกคะแต่
ผมเองกังวลเหลือเกินและห่วงเหลือเกินครับ
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราคงพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะคะแต่ว่าก็คงจะต้องเป็นประเด็นที่ท่านดิเรกบอกไว้นะคะว่าเรื่องของกฎหมายต้องทำให้เกิดความชัดเจนขึ้นแต่สถานการณ์การต้องทำให้เกิดความชัดเจนขึ้นแต่สถานการณ์การเมืองตอนนี้ก็ต้องบอกว่าเราใช้กฎหมายสู้กันอย่างเข้มข้นที่สุดเลยก็ว่าได้นะคะแต่ว่าเดี๋ยวยังไงมาคุยกันต่อนะคะตอนนี้ขอพักกันสักครู่หนึ่งก่อนค่ะ นะคะอดีตสวนนทบุรีนะคะเรียนถามกันต่อเลยนะคะอยากถามสภาวะการของ ในสวกันก่อนละกันนะคะในภาวะการที่ตอนนี้เนี่ยสวสรรหาเนี่ยยังคงมีวาระที่จะทำงานสืบเนื่องกันไปละจนกว่าจะมีสวเลือกตั้งที่ผ่านการรับรองถูกต้องแล้วเนี่ยเข้ามาทำหน้าที่แต่สถานภาพของกลุ่มสวเลือกตั้งเดิมนะคะที่ทำหน้าที่รักษาการอยู่ตอนนี้เนี่ยท่านดิเรกประเมินอาการยังไงเพราะว่าหลายๆคนบอกว่าถ้าเห็นท่านนิคมนะคะหรือท่านสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์เนี่ยก็โดนกันมาทั่วหน้าแล้วจากการวินิจฉัยของทางปปชนะคะสืบเนื่องมาจากเรื่องของการลงมติแก้ไขรัฐธรรมนูญทีนี้ สวที่เหลืออยู่เนี่ยที่หลายๆคนบอกว่าเดี๋ยวก็คงจะต้องตามสองประธานไปเนี่ยก็จะทำให้ในวุฒิสภาเองเนี่ยเหลือแต่เฉพาะสวสรรหา แล้วก็ทำหน้าที่ถอดถอนผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนะคะก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวโทรศัพท์ยังกำลังติดต่ออยู่นะคะก็จะเป็นประเด็นที่จะต้องสอบถามนะคะกับทางสวที่ทำหน้าที่รักษาการอยู่นี้นะคะว่าถ้าเกิดมีคำวินิจฉัยนะคะในจำนวนสามร้อยแปดสสกับสวเกิดขึ้นในระหว่างนี้นะคะจะเป็นอย่างไรนะคะเดี๋ยวในระหว่างนี้นะคะก็คงจะต้องรอการต่อโทรศัพท์กันอีกทีหนึ่งนะคะแต่ว่าในวันนี้นะคะที่เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะคะก็คือในส่วนของกกต.นะคะที่บอกว่าการเลือกตั้งนะคะที่ยังดำเนินไปไม่เสร็จสิ้นเนี่ยนะคะแล้วก็จะมีขึ้นอย่างไรหรือไม่นั้นก็ขึ้นอยู่กับว่าสถานการณ์ของทางการเมืองเนี่ยจะมีความเรียบร้อยนะคะจะไม่มีปัญหาจะมีความพร้อมของทางประชาชนหรือไม่นะคะแล้วก็ได้ให้ทางฝ่ายความมั่นคงได้ช่วยให้ความเห็นกันนะคะก็สรุปแล้วนะคะว่าสรุปแล้วเลือกตั้งไม่ทันนะคะในหกสิบวันหลังจากคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญนะคะแล้วก็เลยบอกว่าจะต้องมีการ หารือนะคะกับตัวแทนเจ็ดสิบสามพรรคการเมืองในวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนนั่นก็ยิ่งจะเป็นการตอกย้ำทำให้เห็นว่าในภาวะงอนแง่นของสภาอีกด้านหนึ่งก็คือสภาผู้แทนราษฎรก็ยังไม่อาจที่จะทำหน้าที่ได้นะคะนั่นก็ทำให้รัฐสภาของเราตอนนี้ก็เลยเหลือแต่วุฒิสภานั่นเองนะคะขณะเดียวกันวุฒิสภานั้นก็อย่างที่เมื่อกี้ได้เรียนท่านผู้ชมไปนะคะว่าในภาวะการที่มีสวจากการเลือกตั้งเข้ามาเนี่ยได้ห้าสิบแปดคนนะคะยังไม่รับรองอีกสิบเก้าคนนะคะตอนนี้เข้าใจว่าติดต่อเรียบร้อยแล้วนะคะเรียนถามท่านดิเรกก่อนเลยนะคะสรุปแล้วเนี่ยถ้าเกิดสามร้อยแปดสสสวในระหว่างนี้เนี่ยถูกปปชชี้มูลให้ต้องหยุดทำหน้าที่เนี่ยโอกาสที่จะทำให้การถอดถอนโดยสวเหลือเฉพาะกลุ่มสวสรรหาเนี่ยจะเป็นไปได้ไหมคะในกรณีของคดีท่านนายกเนี่ยค่ะ
เรื่องของการถอดถอนเนี่ยนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยตัวผมเองเนี่ยอยากจะให้สวชุดใหม่เนี่ยที่เขาเข้ามานะครับเข้ามาให้เรียบร้อยครบซะก่อนนะครับและจึงเข้าสู่กระบวนการถอดถอนถ้านายกถูกชี้ว่าเป็นความผิดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เหตุที่เราว่าต้องการให้เขาเนี่ย ให้สวชุดใหม่เข้ามาทำหน้าที่นี้ก็เพราะว่าสวชุดของเราเนี่ยนะครับ มันมีอีกห้าสิบคนที่เรายังไม่รู้ว่าจะถูกปปปชชี้ไปในทางหนึ่งใด ถ้าเราเปิดให้มีการ เราเปิดสภาและให้มีการถอดถอนในช่วงนี้
ค่ะ
สวทั้งหมดรวมทั้งผมด้วยที่ก็ต้องทำหน้าที่ถ้าเกิดปปชชี้มูลมาห้าสิบคนก็จะเกิดปัญหาเรื่ององค์ประชุมขึ้นอีก
ค่ะ
นะฮะก็จะทำให้ปัญหาเรื่องการถอดถอนเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันไปอีกว่าจะชอบโดยกฎหมายหรือไม่ชอบโดยกฎหมายนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการที่ดีที่สุดก็คือรอให้สวชุดใหม่เนี่ยเขาเข้ามาให้ครบเสียก่อน
ค่ะ
ซึ่งก็ไม่ได้เกิดเป็นประเด็นปัญหาทางแง่กฎหมายเลยเพราะว่ากระบวนการที่ต้องดำเนินการในยี่สิบวันนั้นเนี่ยขณะนี้ทางสวได้ดำเนินการแล้วก็คือขอเปิดสภาไปในวันที่สิบแปดเขาดำเนินการไปแล้วส่วนจะเปิดได้หรือไม่ได้นั้นเนี่ยนะครับก็ไม่ได้มี
ค่ะ
เวลาที่จะกำหนดเอาไว้ว่าจะต้องให้เสร็จสิ้นในเมื่อไหร่เพราะฉะนั้นในขั้นตอนนี้ยี่สิบวันเนี่ยขณะนี้สวดำเนินการไปหมดแล้วนะฮะก็ไม่มีอะไรที่ขัดกับกฎหมายแล้ว
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าถ้าจะรอไปถึง ได้สวชุดใหม่มาซึ่งผมคาดว่า น่าจะอยู่ สิ้นเดือนนี้ก็คงจะมีมีรับรองเพิ่มขึ้นมาอีกนะฮะส่วนจะครบ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือไม่ก็ไม่ใช่ประเด็นปัญหาที่เราจะรอไม่ได้
ค่ะ
ไม่ได้ขัดกับกฎหมายอะไรเลยผมความเห็นผมควรจะรอตรงนั้นมากกว่า
ค่ะ ค่ะแต่ว่าก็ยังไม่แน่ใจว่าสถานการณ์จะ
นะครับ
บ่งชี้ไปถึงตรงนั้นได้ยังไงนะคะถามท่านในฐานะที่อยู่ในวุฒิสภามานะคะแล้วก็เห็นบรรยากาศความขัดแย้งทางการเมืองรอบใหญ่ๆมาเมื่อปีห้าสามแล้วก็รอบปีห้าเจ็ดเนี่ย ตอนนี้เนี่ยมีคนห่วงว่าบทบาทของสวเองเนี่ยอาจจะเป็นอีกหนึ่งตัวแปรในปัจจัยที่เพิ่มการเผชิญหน้าทางการเมืองที่เกิดขึ้นเนี่ยอยากให้ท่านฝากมุมมองหรือว่าความเห็นในเรื่องนี้หน่อยค่ะ
ผมผมกลับเรียนอย่างนี้นะฮะว่าสวเนี่ยขณะนี้เป็นเงื่อนไขอันหนึ่งที่เพิ่มปัญหาที่ทำให้เกิดความ เกิดปัญหาเพื่อให้เกิดความรุนแรงขึ้นในประเทศเนี่ยมาตั้งแต่ต้นแล้ว
ค่ะ
ตั้งแต่การยื่นฟ้องยื่นถอดถอนนั่นอันนี้เป็นเงื่อนไขอันหนึ่งที่ทำให้เกิดปัญหาอยู่แล้วนะฮะเงื่อนไขต่อมาก็คือผลของการตัดสินคดีอะไรต่างๆเนี่ยที่ถูกมองว่า ไม่เป็นธรรมเนี่ยมันก็เป็นเงื่อนไขนะฮะผมจึงได้กราบเรียนว่าไม่มีกระบวนการยุติธรรมในยุคใดที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์มากเท่ากับยุคนี้นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยนะครับ มันเป็นเงื่อนไขในตัวสว ขึ้นมาก่อนด้วยในการที่สวเป็นคนฟ้องศาลรัฐธรรมนูญมันเป็นเงื่อนไขหนึ่งอยู่แล้วนะฮะทีนี้ผมอยากจะกราบเรียนย้อนไปอีกนิดหนึ่งว่าการแก้ไขปัญหา
ค่ะ
ขณะนี้ไม่ใช่การแก้ไขด้วยการเสนอนายกคนกลาง แต่การแก้ไขปัญหาที่ดีที่สุดก็คือ
ค่ะ
ทุกหน่วยงานทุกองค์กรเนี่ยต้องหยุดคิด และตั้งสติให้ดีทบทวนว่าภารกิจหน้าที่ของตนเองที่ทำนั้นน่ะมันถูกต้องและชอบโดยกฎหมายไหมนะหยุดคิดตรงนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ
และเมื่อทบทวนตรงนี้ตรงนี้แล้วเนี่ยนะครับเราฟื้นไอ้สามหลักนี้ขึ้นมาเสีย นะฮะนิติบัญญัติบริหารตุลาการให้ชัดเจนนิติบัญญัติบริหารตุลาการให้ชัดเจน และก็ ให้ปฏิบัติตามกฎหมายตามรัฐธรรมนูญอย่างเคร่งครัด นะฮะ
ค่ะ
รัฐธรรมนูญกับกฎหมายอะไรก็แล้วแต่ จะต้อง เที่ยงธรรมที่สุดในการที่เรา เราจะชี้เราจะตัดสินถ้าเราตัดสินด้วยความเที่ยงธรรมตรงไปตรงมา
ค่ะ
ผมว่าสถานการณ์มันจะเริ่มดีขึ้นนะครับอันที่หนึ่งอันที่สองเราต้องเร่งให้มีการเลือกตั้ง
ค่ะ
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรให้เร็วขึ้น
ค่ะ ค่ะ
นะครับอำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทยเมื่อเรายังปกครองในระบบประชาธิปไตยอยู่สิ่งที่เราต้องทำก็คือเราจะต้องทำอำนาจของประชาชนเนี่ยให้กลับคืนมาโดยเร็วด้วยการจัดการเลือกตั้งนะครับเมื่อจัดการเลือกตั้งขึ้นมาแล้วนะฮะ
ค่ะ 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 เอาละค่ะ ค่ะ ท่านดิเรกคะพอดีเวลาหมดนะคะก็ถือว่าเป็นมุมมองที่ท่านได้ฝากเอาไว้นะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าจะทางแก้ปัญหาหนึ่งที่ท่านบอกไว้ก็ทำเรื่องของการเลือกตั้งดีกว่านะคะแล้วก็ในเรื่องของการใช้กฎหมายให้เป็นธรรมนะคะก็กราบขอบคุณท่านนะคะที่ให้สัมภาษณ์กันในวันนี้นะคะนะคะก็กราบขอบคุณท่านนะคะที่ให้สัมภาษณ์กันในวันนี้นะคะส่วนผลการโหวตนะคะของท่านผู้ชมของเรานะคะที่ตอบกันเข้ามาว่าท่านสนับสนุนให้มีรัฐาธิปัตย์โดยกปปสหรือไม่กดหนึ่งสนับสนุนมี
ถูกต้องเลยครับครับ ถูกต้องเลยครับครับ ครับครับ
สิบเอ็ดจุดหกหกเปอร์เซ็นต์ และที่บอกว่าไม่สนับสนุนด้วยการกดสองนะคะมี แปดสิบแปดจุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะวันนี้ทิศทางประเทศไทยดิฉันอรวรรณกลิ่มวิรัตกุลและทีมงานทุกคนต้องลาท่านผู้ชมกันไปก่อนแล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ